การมารำลึกถึงคุณูปการของบุคคลหรือองค์กรใดๆเนี่ย ต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยก็ย่อมเป็นมงคล ต่อชีวิตของทั้งผู้เล่าและผู้ฟังด้วยนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นว่ามันคงจะเป็นจริง คือเสรีไทยเนี่ย เมื่อกี้นี้อาจารย์อนุสรณ์ก็ได้กล่าวไปเกือบหมดแล้วนะครับผมว่าหมดแล้วด้วยเพียงแต่ผมจะไปหาอะไรที่มาแทรกมาเพิ่มเติมให้อีกเล็กน้อยเท่านั้นเองว่าความเสียสละมันคืออะไรก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่ว่าเมื่อปฏิวัติหรืออภิวัตตอนพ.ศ. 2475 เนี่ย สิ่งที่เป็นหลักการสำคัญที่สุด ที่ท่านอาจารย์ปรีดีก็ได้พยายามเผยแพร่มาตลอดเนี่ยก็คือหลัก6ประการของคณะราษฎร6ประการคณะราษฎรเนี่ยที่ หลักแรกเลยก็คือเอกราชและอธิปไตย นะครับหลักอื่นๆเดี๋ยวเห็นเขามีเสื้อมีอะไรที่บอกกันอยู่แล้วครับเรื่องความอยู่รอดปลอดภัยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องการศึกษาแต่เรื่องสำคัญที่สุด ก็คือเรื่องเอกราชและประชาธิปไตยบังเอิญผมอยู่กระทรวงการต่างประเทศนะเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดผมก็จะพูด ว่าเราได้มาซึ่งสันติภาพเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆมันต้องได้มาด้วย การเสียสละ หลายๆอย่างนะครับไม่ใช่ อยู่ๆอยากจะประกาศสันติภาพก็ประกาศกันได้อันนี้มันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องจริง แต่ เมื่อมีเสรีไทยมาแล้วนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์อนุสรณ์ได้เล่าแล้วว่าตั้งขึ้นมาอย่างไรอะไรต่ออะไรเนี่ยผมก็อยากจะให้เห็นถึงความเสียสละของเสรีไทยอีกเล็กน้อยนะครับโดยเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเสรีไทยที่ว่าเนี่ย เขา เสียสละกันอย่างไรแล้วก็เอามาจากชนชั้นต่างๆอย่างไรผมจะขอโค้ด3เรื่องแล้วผมจะได้เก็บอันนี้นะครับอันแรกเลยคือ อาจารย์ป่วยนะครับทั้ง3อันนี่แหละครับมาจากที่อาจารย์ป่วยพูดคนชอบไปว่าท่านว่าเป็น ลูกจีนเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ท่านก็ได้เขียนเอาไว้นะครับด้วยความภาคภูมิใจว่าเมื่อครั้งสงครามญี่ปุ่นผมและเพื่อนๆลูกจีนอย่างผมอีกหลายคนไม่เคยลังเลใจเลยที่จะสละชีพเพื่อชาติไทย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งแรก อันที่สอง ก็ได้พูดเอาไว้อย่างที่น่าสนใจมากท่านบอกว่าผมไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตว่าจะต้องจับปืนต่อสู้ เดี๋ยวนี้ผมเป็นทหาร ผมจะอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและการกดขี่ได้อย่างไร ผมจะทำงานต่อไปได้อย่างไรในขณะที่พี่น้องญาติสนิทเพื่อนอยู่ในอันตรายผมต้องยื่นมือที่อ่อนล้าไปช่วยเหลือเผื่อว่ามันอาจจะช่วยยุติความเลวร้ายทั้งปวงผมยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างแต่ผมจะทำให้ดีที่สุด เมื่อได้ไป ฝึกแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ถูกส่งเข้ามาตอนที่ท่านโผล่มาเมื่อกี้ที่อาจารย์อนุสรณ์ก็กล่าวถึงว่า จะเข้ามาอยู่บนเรือดำน้ำเนี่ย ลอยอยู่นอกฝั่งไทยท่านได้กล่าวถึงแผ่นดินแม่ไว้อย่างน่าสนใจท่านบอกว่า ข้าพเจ้าจำได้ว่าแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราสวยงามมาก หาดทรายขาวและมีกระท่อมคนหาปลาอยู่มีต้นไม้เป็นอันมาก ข้าพเจ้าไม่เคยไปเลยแต่รู้สึกว่าที่นั่นเป็นแผ่นดินที่รักของเราและมีคนร่วมชาติที่รักของเราอาศัยอยู่นี่คือความรู้สึกที่คนที่กำลังจะเสียสละนะครับก็ไม่ทราบจะเสียสละอะไรอย่างไรเนี่ยได้เขียนรำลึกไว้ อันนี้ก็ ผมคิดว่ามันมีส่วนมากมายพอเมื่อสามารถปฏิปต่อกันแล้ว เขายอมรับกระบวนการเสรีไทยภายใต้ให้อาจารย์ปรีดีเป็น หัวหน้านะครับหรือภายใต้รหัสรูธแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์ป่วยก็ได้ไป เป็นคนเจรจาในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือว่าท่านเป็นทหารของอังกฤษแล้วถูกส่งเข้ามาแต่ก็ท่านก็บอกว่าเพื่อรับใช้ประเทศชาติประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่าน จบจากภารกิจแล้วท่านก็ไปลาออกจากการเป็นทหารอังกฤษท่านไม่ได้สนใจไม่ต้องการลาภยศหรือว่า สิทธิอะไรต่างๆ ทีนี้เสรีไทยเนี่ยได้ต้องต่อสู้กับอะไรบ้างอย่างที่อาจารย์อนุสรณ์ได้กล่าวไปอีกแล้วนะครับสองเรื่องใหญ่ๆหลัง 25 มกราคม 2485 ก็คือต้องนอกจากต่อสู้ขับไล่ผู้ที่เข้ามารุกรานประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ต้องให้สัมพันธมิตร ซึ่งเราได้ไปประกาศสงครามด้วยในช่วงนั้นเนี่ยได้มา ยอมรับว่าเราเนี่ยได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่คือเราไม่ได้พูดแต่ปากแล้วก็ทำนะครับสิ่งเหล่านี้ ท่านก็ได้ปฏิบัติและโดยผ่านกระบวนการเสรีไทยในต่างจังหวัดและในที่ต่างๆเนี่ยรับอาวุธมาเอาออกไปสู้มั่งแกล้งขัดขวางอะไรแล้วแต่นะครับขัดขวางญี่ปุ่น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ท่านก็ได้ทางอังกฤษเนี่ยเขาก็ให้เราส่ง คณะไปเจรจาเราก็อยากจะไปเจรจาทางด้านการทหารว่าจะทำอย่างไรอะไรต่ออะไรแต่อังกฤษเขาก็ ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็เลยจะเอาเรื่องการเมืองเข้ามาพูดด้วยเข้ามาว่าจะต้องการเช่นนั้นเช่นนี้ เมื่ออาจารย์ปรีดีเห็นว่า สงครามเนี่ยมันคงจะต้องยุติอีกไม่นาน ถ้าเราไปหาอังกฤษอย่างเดียวอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเราก็คงต้องยอมโน่นยอมนี่ไปล่วงหน้าก่อนหน้านั้น ในวันที่ 20 พฤษภาคมปี 2487 88 ท่านก็ตัดสินใจได้ส่งหนังสือเป็นตัวเลขนะครับไปถึงทั้งอังกฤษแล้วก็ ก็คือผ่านลอร์ดมาลต์แบตเทนแล้วก็ให้ฝ่ายให้อเมริกาได้ทราบด้วยว่า ไทยเนี่ยพร้อมแล้วตอนนี้ถูกบีบมากเพราะฉะนั้นก็จะเปิดสงครามกับญี่ปุ่นแล้วนะ คือจะเปิดหน้าสู้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านประสงค์อย่างนั้นจริงๆหรือว่าเป็นการ call the bluff นะครับคือจะต้องประกาศว่าฉันพร้อมฉันจะทำแล้ว และในขณะเดียวกันก็บอกว่าถ้าเราเริ่มเปิดฉากแล้วเนี่ยขอให้รับรองสถานะเราให้เหมือนกับก่อนวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ซึ่งเป็นวันซึ่งญี่ปุ่นบุกเข้าไทยนะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยค่อยเจรจากันทีหลังก็นี่ก็คือว่าเราควรจะมีเอกราชเหมือนเดิม หนังสือนี้ก็ ต้องถกเถียงกันเยอะมากทั้งอังกฤษและทั้งอเมริกาอังกฤษก็ แน่นอนเขาก็ไม่อยากจะได้อย่างนั้นนะครับเพราะเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลมากในนี้เขาก็ยังคิดว่าเขายังใหญ่อยู่แต่อเมริกาเนี่ยเห็นด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ประกาศสงครามกับอเมริกานั้นมันก็เป็นข้อดี เมื่อ เกิด การทิ้งระเบิดฮิโรชิมานางาซากิวันที่ 6 กับวันที่ 9 สิงหาคมนะครับ ปี 2485 เนี่ย สงครามมันก็ใกล้จะยุติแล้ว พอวันที่ 15 ญี่ปุ่นยอมแพ้ทางสัมพันธมิตรก็รีบมีหนังสือมาโดย เน้นโดยฝ่ายอเมริกันนะครับ ว่า โอเคเราถือว่า คุณได้ ประกาศออกมาสู้แล้วขอโทษผมข้ามไปตอนที่วันที่ 20 พฤษภาเนี่ยฉบับแรกที่ออกมาบอกว่า อ้าวเรายอมรับนะว่าท่านเนี่ยพร้อมที่จะทำท่านได้เริ่มเสียสละแล้วซึ่งอันนั้นเขาเรียกว่า passage home นะครับ work your passage home แต่อย่าเพิ่งเปิดฉากโจมตีเพราะฉะนั้นแผนใหญ่ซึ่ง Mountbatten กำลังวางที่จะสู้กับ ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเสียหายนะครับญี่ปุ่นก็จะรู้ตัวไหวตัวแล้วก็อาจจะปรับโน่นปรับนี่ทำให้แผนใหญ่ดำเนินไม่ได้ขอให้ไทยระงับไว้ก่อนการระงับเนี่ยก็ต้องถือว่า ไทยเนี่ยได้ contribute นะครับได้ช่วย ภารกิจสัมพันธมิตรในการ ต่อสู้กับญี่ปุ่นนะอันนี้ก็เป็นหลักฐานอันใหญ่ที่สำคัญมากที่ วันที่ 15 สิงหาแล้วเขาก็ได้ต้องโทรเลขฉบับแรกเลยเนี่ยมาอ้างว่ามาบอกว่าขอให้ไทยประกาศ สันติภาพได้ นะครับมันไม่ใช่ว่า เรานึกอยากจะประกาศสันติภาพก็ประกาศได้ทั้งอังกฤษและอเมริกาซึ่งเป็นคู่สงครามซึ่งเราไป ประกาศสงครามด้วยเนี่ยเขาต้องเป็นคน เห็นว่าเราสามารถประกาศได้แล้วยอมรับอเมริกาก็ยอมรับทันทีอังกฤษในที่สุดก็ต้องยอมรับนะครับ อันนี้ก็คือหลักการใหญ่ที่ว่า เอกราชของเราเนี่ยได้รับมานะครับก็มาโดยการเสียสละของเสรีไทยทั้งมวลนะครับ นำโดยท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์จากนั้นก็เป็นเรื่องการเจรจา จะบอกว่าปลีกย่อยมันก็ไม่ได้ปลีกย่อยนะครับกว่าเราจะได้เอกราชที่สมบูรณ์จากการที่ไปประกาศสงครามกับเขานะครับเช่นเรื่องการทหารการ ส่ง อาชญากรสงครามอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องรองลงมาเพราะสำหรับ เสรีไทยและอาจารย์ปรีดีแล้วเนี่ยนั่นคือการรับใช้ชาติที่ถูกต้องได้กู้ชาติกลับมาจากสถานะซึ่งไม่พึงปรารถนา นะครับได้เอกราชแล้วก็ตรงกับหลัก ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็เลยดีใจว่าเราได้มาพูดถึง วันสันติภาพในครั้งนี้ซึ่งวันสันติภาพเองนี่ก็ต้องท่านผู้หญิงพูนสุขเนี่ยนะครับได้มาต่อสู้นานหลังจากที่อาจารย์ปรีดีเสียชีวิตไปแล้วกว่ารัฐบาลจะยอมรับว่าวันนี้เป็นวันสันติภาพของไทยอันนี้ก็ต้องกล่าวถึง เมื่อกล่าวถึงอย่างนี้แล้วผมก็ขออนุญาตว่าเมื่อสัก10 ปีก่อนเนี่ยผมได้มาพูดที่นี่ที่ครั้งหนึ่ง เรื่องสันติภาพเหมือนกันแต่ว่าในแง่เสรีไทยที่เป็นผู้หญิงและคนที่ ผมกล่าวถึงมากที่สุดก็แน่นอนละครับเป็นท่านผู้หญิงพูนสุขและ คุณฉลบชลัยพลางกูลนะครับรวมทั้งท่านอื่นๆด้วยนะฮะ เมื่อกี้ก็มีคนได้สรรเสริญครูฉลบชลัยไปเรียบร้อยแล้วผมก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ระลึกถึงว่าท่านเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ได้ ช่วยสร้างบ่อน้ำที่สำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดื่มกินได้จนถึงทุกวันนี้ครับผมก็ขอเล่าเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ